ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพับกระดาษกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา พับนกนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการเตรียมกระดาษมาตอนนี้กระดาษของผมเนี่ยความ กว้างนะครับความกว้างคูณความยาวเนี่ยคือ สิบห้าคูณสิบห้า เซนนะครับเป็นกระดาษโอริกามินะครับ หรือใครจะใช้เป็นกระดาษธรรมดาก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ พับเป็น รูปสามเหลี่ยมนะ โอเคนะครับพับเป็นรูปสามเหลี่ยมประมาณนี้ นะครับมันก็จะได้ ถ้าใครใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับแนะนำให้เป็นรูปพับเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ตัดนะครับตัดส่วนเกินออกนะครับ โอเค เดี๋ยวตามกันมาเลยนะครับ อ่าแล้วก็พับ ทบเข้ามา โอเคนะครับจะได้รูปสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกางในส่วนของตรงกลาง นะครับ อ่าจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันขั้นตอนต่อไปเนี่ยลองสังเกตมุมที่มันเป็นมันเปิดได้แบบนี้นะครับเราก็จะ มาพับมัน นะครับเพื่อที่เราจะทำรอยให้มันนะครับพับเสร็จแล้วก็กางออก อ่ะประมาณนี้ได้รอยแล้วแล้วก็อีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนเดิมนะครับ ไปพร้อมๆกันนะไปพร้อมๆกัน โอเคนะครับเสร็จแล้ว เราได้รอยทั้งสองด้านแล้วเราก็จะกางออก หลังจากกางออกเราก็จะพับในส่วนที่เป็นรอยนะครับเข้ามาอ่า เห็นไหมครับ พับให้มันเข้ารอย ด้านนี้ด้วยนะ ปึ๊บ ให้มันเข้ารอย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งทำเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ เราจะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ เราก็พับกลางออก ทั้งสองด้านนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ต่อกันเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ พับตรงปีกมันเข้ามา อ่า เห็นไหมครับ เราจะได้ลักษณะนี้ ต่อไปให้เราแหวกตรงกลางนะครับ พับลงมา ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของหางเนี่ย เราจะพับขึ้นมา อ่า ในส่วนตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันจะออกมาเป็นลักษณะเหมือนปีก อีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ แล้วเมื่อเราได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ย ต่อไปนะครับ ให้เราพลิกปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ ดึงตรงกลางลงมา ปึ๊บ เห็นไหมครับ ลองดูนะครับ แล้วกางปีกออก ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็จะได้นก ง่ายๆแล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ โอเค นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำปากให้นกมันสักหน่อยนะครับ เราก็พับในส่วนของ ตรงหัวด้านหนึ่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ปากนกแล้ว เห็นไหมครับ วิธีการพับนกนะครับ วันนี้ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ทำตามกัน มาพร้อมๆกัน <laughs> น่าจะเสร็จพร้อมกันนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ วิธีการพับนกก็ มีอยู่เท่านี้นะ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปต่อไป ยังไงก็ฝากกด ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพับกระดาษด้วยกันแบบนี้ นะครับ เรื่อยๆเลย สำหรับใครที่อยากพับ รูปอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยว ผมจะรวบรวมวิธีการพับแล้วก็จะ มาพับพร้อมๆกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง Paper a Happy ด้วยนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่มาพับกระดาษร่วมกันนะครับยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ